เจ้าของแบรนด์ที่ต้องการสร้างครีมทาผิวที่ทำให้หน้าขาวใสในปัจจุบันค่ะ มีเทคโนโลยีที่พัฒนาและก้าวล้ำไปอีก เรียกว่า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CEO แพตตี้ภัทรมนภูมิรินทร์คนเดิมอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะสำหรับเจ้าของแบรนด์ที่ต้องการสร้างครีมทาผิวที่ทำให้หน้าขาวใส ขายเด็ก อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบขายเด็กเลยนะคะ ต้องติดตามค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเรามาพูดกันถึงครีมที่เรียกว่า whitening คือครีมที่แบบเด็กอายุ ยี่สิบ up เนี่ยต้องเริ่มใช้แล้ว มหาวิทยาลัยสาวๆเนี่ยเริ่มอยากดูแลตัวเองแล้ว ผิวก็อยากจะขาวเพราะว่าเป็นเทรนด์เกาหลีกำลังมาแรง การที่เราจะเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยนะคะ หรือเป็นเจ้าของประกอบการเนี่ยเราจะต้องรู้เทรนด์ตามเทรนด์ตามโลกตามสมัยด้วยนะคะ เราจะมาแบบว่าเอารู้แค่เรารู้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวไม่ได้ เพราะคุณจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยจะมีแค่เงินอย่างเดียว CEO แพตตี้บอกตลอดว่าไม่ได้ ต้องรู้มีความรู้รอบตัว วันนี้เทรนด์มาแรงมากเลยนะคะ ผู้บริโภคต้องการความขาวกระจ่างใสหน้าเงาเกาหลี วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เรามีครีมที่สามารถทำให้ผิวขาวได้ แต่เจ้าของแบรนด์คะเราจะทำแค่ครีมเอาเงินไปโยนแล้วบอกว่าทำครีมขาวไม่ได้ เราต้องมีความรู้เพื่ออะไร เพื่อหนึ่งความปลอดภัยต่อผู้บริโภค สองสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าสารสกัดในนั้นใส่อะไรบ้าง เพราะตัวเราเองก็ต้องใช้เอง ต้องมีความปลอดภัยและเห็นผลชัดเจน วันนี้นะคะ AKhealthypro ค่ะ ขอแนะนำเพราะว่า CEO Patty บอกเลยว่าได้ทดลองเองแล้ว ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้นเลยนะคะ สารสกัดเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นสารสกัดที่เป็นวิตามินซีในกลุ่มวิตามินซีซึ่งเรารู้อยู่แล้ววิตามินซีเนี่ยช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส แต่ในปัจจุบันค่ะ มีเทคโนโลยีที่พัฒนาและก้าวล้ำไปอีก เรียกว่า Golden C เป็นวิตามินซีบริสุทธิ์จากอนุภาคของทองคำถือว่าเป็นเทคโนโลยีล้ำมากๆนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆแล้วเนี่ยหลายโรงงานก็เริ่มใช้แล้ว ซึ่ง AKhealthypro เองก็ใช้นะคะ แต่เรามีวิตามินซีที่เป็น Golden C แล้วยังมี วี สาม แล้วก็มีวิตามินซีสกัดบริสุทธิ์อื่นๆ ที่เราเอามาผนวกกัน ซึ่งพอได้ผสมเข้าไปนะคะ ในสูตรที่เป็นสูตรตั้งต้นที่ทำให้ผิวขาวเนี่ยต้องบอกเลยว่าผิวกระจ่างใสแล้วก็รู้สึกได้ในการซึมเข้าไปสู่ผิวได้เลย ตัวนี้นะคะนวัตกรรมตัวนี้นะคะต้องบอกว่ามามากๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ แล้ววันนี้ต้องการจะสร้างครีมหรือเซรั่มที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขายเด็กอย่างที่บอก เพราะว่าเด็กสมัยนี้ตามเทรนด์อย่างที่เราบอกไปนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ เพราะนอกเหนือจากกลุ่มวิตามินซี ก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกมากมาย กลุ่ม whitening อื่นๆ สารสกัดอื่นๆ จากผลไม้เอ่ยจากพืชเอ่ยนะคะ ที่เป็นธรรมชาติที่สามารถใส่เข้าไปในครีมหรือเซรั่มที่คุณต้องการจะขายได้ กลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ตอบโจทย์ และเป็นกลุ่มที่มีคนต้องการสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ สามารถเข้ามาปรึกษากับเราที่ AK Healthypro ได้ค่ะ เพราะเรามีสูตรตั้งต้น สูตรมาตรฐานที่คุณสามารถพัฒนาต่อยอด เติมเพิ่มสารสกัดที่คุณต้องการเข้าไปได้ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคและกลุ่มลูกค้าที่คุณต้องการจะขายนะคะ ถ้าคุณยังไม่มีกลุ่มลูกค้า ยังไม่รู้จักลูกค้าของคุณเลย คุณสามารถเข้ามาปรึกษาการตลาดกับ CEO Patty ได้ที่นี่ค่ะ แต่ว่าต้องนัดล่วงหน้านะคะ เพราะว่าของเราจะเป็นระบบที่เรียกว่า one stop service ค่ะ CEO Patty จะต้อง train ระบบการตลาดทั้งหมดให้กับเจ้าของแบรนด์ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่เบามากค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้ม เพราะว่า train ให้ระบบทั้งหมดเลยนะคะ คุณจะได้มีความรู้ในการทำการตลาด และการสร้างแบรนด์ไปในตัวด้วย AKhealthypro ถือว่าเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน และมีระบบ One Stop Service ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคและเจ้าของแบรนด์ในปัจจุบันมาก ๆ เลยแหละค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะถือว่าเป็นความรู้ที่ได้กันไปมากเลยทีเดียวค่ะ คลิปหน้า CEO จะมีเรื่องอะไรมาพูดให้ฟังนั้น ต้องติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ